มื้อนี้ก็ สิเป็นให้ทั้งเลขน้ำมนต์แล้วก็เลขเทวดา
ครับผม
หลังจากที่งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรง
อืม ครับ
บนล่าง พร้อม นะอันนั้นงวดนี้ก็สิให้หลังจากมื้อนั้นมาแล้วก็บ่ทันชัดปานใด
ครับผม
บ่ทันชัดปานใดท่านงวดนี้ก็สิให้เบิ่งเลขน้ำมนต์ก่อน
ครับ
งวดออกวันที่สองตัวเนาะ
วันที่สองครับปู่ครับ
สองพฤษภาคมเอาบาดนี้เบิ่งตัวเลขกันเด้อทุกผู้สุคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการค่ะ
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
อ้าวเจริญพรเจริญพร
บ่ได้มาหลายงวดค่ะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรศรัทธาญาติโยมอ่าแฟนเพจของโอปอของเบิกทรัพย์ของมนตการเด้อมนตการบ่ได้มาโดดแล้วได้หลายงวดแล้ว วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันหลังจากที่เฮาได้ทำพิธี อ่าทรงดวงทรงเคราะห์แต่งแก้เสียเคราะห์อาบน้ำมนต์เมื่อวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ก็ ยี่สิบสามโอ้แม่นยี่สิบห้า
ครับ
วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก หลังจากได้แต่งแก้เสียเคราะห์แล้วก็คนอาบน้ำมนต์ก็ดีอ่าก็ดีก็หลายคนก็ว่าดี ฉะนั้นแล้วถึงจะบอกบุญบอกข้าวอีกก่อนสิรับ ตัวเลขอ่าก่อนสิรับตัวเลขก่อนสิรับแนวทาง จะเปิดอาบน้ำมนต์อีกวันที่ห้าพฤษภาคม ห้าพฤษภาคมสำหรับผู้ใดมาบ่ทันรอบวันที่ยี่สิบหกเมษายนนี่วันที่ยี่สิบเอ่อวันที่ห้าพฤษภาคมสิเปิดแต่งแก้เสียเคราะห์อาบน้ำมนต์อีกรอบแรกคือเป็นการอาบน้ำมนต์แต่งแก้เสียเคราะห์ในรอบต้นปี
ครับผม
อ่าส่วนรอบกลางปีก็คือวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมอ่าเดือน
อืม
เดือนพฤษภาคมนี่จัดสองรอบคือวันที่ ห้าพฤษภาคมแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้าพฤษภาคม ฉะนั้นแล้วผู้ใดต้องการอาบน้ำมนต์แต่งแก้เสียเคราะห์ตัดเล็บตัดผมมาใส่กระทงเก้าลักเก้าบักเก้าห้องทรงล่าหูพระสุกเขาพระเสาแสก อยู่กินบ่แสบนอนบ่หลับอ่า ก็สามารถมาแต่งแก้เสียเคราะห์ได้อยู่ที่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกาตำบลดอนไฮโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ครับ
สำหรับผู้ใดที่อยู่ทางไกลอยากได้น้ำมนต์ไปอาบไปสงไปช่วยไปกินไปท่าสามารถ อ่ามารับ อ่าบอกที่อยู่อ่าบอกที่อยู่ได้มารับน้ำมนต์ทางวัดที่ส่งไปให้สี่ขวดร้อยเก้าเก้าทางวัดส่งให้บ่ต้องเสียค่าส่งแล้วก็บ่มีเก็บปลายทาง ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟไป
ผสมน้
เอาผสมน้ำอาบได้ผสมน้ำกินได้เป็นน้ำมนต์ที่ทางวัดได้ เจริญพุทธมนต์สวดพุทธสวดปริตะมงคล
ำครับ
สวดทิพมนต์ลงไปให้แล้วเรียบร้อยทุกวันพระฉะนั้นแล้วผู้ใดอยากได้น้ำมนต์ไปอาบไปสงไปช่วยไปกินไปชำระร่างกายสามารถติดต่อกับทางวัดได้
ครับผม
เออฉะนั้นแล้วก็บอกศรัทธาญาติโยมส่วนเบอร์โทรติดต่อกะ ศูนย์แปดห้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์ แปดแปด หกห้าศูนย์นี่เป็นเบอร์โทรพระอาจารย์โดยตรง
ครับผม
ผู้ใดอยากอาบน้ำมนต์ วันที่ห้าพฤษภากับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สามารถมาได้หรือว่าผู้ใดอยู่ทางไกลต่างประเทศก็ดีหรือว่าสิเป็น อยู่ต่างจังหวัดอยากรับน้ำมนต์ไปอาบทางวัดก็สิจัดส่งให้ขอตั้งแต่ให้บอก ชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรให้เรียบร้อยทางวัดจะจัดส่งให้
ครับ
ฉะนั้นก็ บอกศรัทธาญาติโยมอยู่ทางไกลทางไกล ผู้ได้ยินเสียงผู้ได้ยินข่าวมื้อนี้ก็ สิเป็นให้ทั้งเลขน้ำมนต์แล้วก็เลขเทวดาหลังจากที่งวดที่แล้วเขาสามตัวตรง
ครับผม อืม ครับ
บนล่าง พร้อม นะอันนั้นงวดนี้ก็สิให้หลังจากมื้อนั้นมาแล้วก็บ่ทันชัดปานใด
ครับผม
บ่ทันชัดปานใดท่านงวดนี้ก็สิให้เบิ่งเลขน้ำมนต์ก่อน
ครับ
งวดออกวันที่สองตัวเนาะ
วันที่สองครับปู่ครับ
สองพฤษภาคมเอาบาดนี้เบิ่งตัวเลขกันเด้อทุกผู้สุคน อ้าวเปิดสารไข่ฟง
เหมือนซ่อนไก่ปู่ ปู่จะจับให้เหรอครับปู่ จับแล้ว
จับแล้ว
อืม
โค้งสุดท้าย มักบ่ เอา
อันนี้คือขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ
ขันน้ำมนต์อันนี้คือ ลายมือลายเวทมันก็สิเปลี่ยนของเพิ่นไป
โอ้เพิ่นสิหมุนเองแม่นบ่ค่ะหมุน
หมุนเองตัวใดเข่าตัวใดบ่เข่าก็ก็สิหมุนเอง อืมมักบ่
สวยอยู่ครับ
แต่ถ้าเราดูดีๆ มันจะเป็นตัวเลข มีเลขหก เลขสองเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสี่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์แต่ว่าหกกับเก้ากลับหัวน้ำเนาะค่ะ
แมน แมนกับหัวนำ
แต่ว่าถ้าจะจับ เฮาสิจับแบบไหนนะคะ
เฮาเฮาสิจับแบบนี้ก็ได้หกศูนย์เจ็ดสองสองสี่อันนี้เลขสองตัวหรือจะเป็นศูนย์เจ็ดสี่หกสองหกสองสี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บอกแล้วเด้อ
<laughs>
จดท่านกับท่านจดว่าท่านกะ
จดท่านไว้ เอฟ ซี
เออ คือเลขอยู่ในนี้ ให้จับเอามักตัวใดเออ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บ่ต้องโทรมาถามอาจารย์ว่า อันเด็ดเด็ดให้มักตัวใดซื้อเอาเออเพราะว่ามันเป็นแนวทาง
อืมเอาที่ชอบเนาะ ปู่เนาะ
ค่ะพระพระอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะมันมันจะออกตัวไหนเนาะค่ะ
เออ เออเพราะมันเป็นแนวทางให้ทุกคน ได้เบิ่งเอาพิจารณาเอามักตัวใดเต้าต่อไปบัดนี้เป็นเลขเทวดาบ่ไกลกันบ่หนีกัน เลขเทวดา เอา ไม่ไกลกันนะอยู่ใกล้ๆกัน
เลขขันน้ำมนต์นี่ก็คือว่างวดที่แล้วแตกสามตัวเลยนะครับ
แตกสามตัว
เราเห็นตอนนี้ปู่อะไรทาสีทาสี โบสถ์แล้วครับผม
ตอนนี้กำลัง ที่ที่จริงเนี่ยทำหอหอระฆังก่อนอันนี้มาคนละส่วน
โอ
ทำหอ้ระฆังก็วันที่สิบ
วันที่สิบ
วันที่สิบนี่มายกฉัตร
ครับ
ยกฉัตรหอระฆังน้ำกัน
อืม
วันที่สิบพฤษภา
ครับ วันนี้มีทั้งเลขเทวดาเลขเลขเทวดานี่ สถิติเก่าที่เข้ามากี่งวดแล้วครับปู่ครับ
สถิติเก่าเลขเทวดานี่ สถิติสูงสุดนี่ หกงวดสูงสุดนะหกงวด แต่ว่าก็จะส่วนมากก็จะ บอกง่ายว่าเลขเทวดานี่เป็นเลขฝัน
อื
เลขฝันห้านั่นฝันห้านี่สะสมมาใส่กัน
ม
มักก็เขียน เป็นเลขเทวดาแต่งวดที่แล้วก็เข้าอยู่
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ไม่เข้าสามตัวเข้าสองตัว นี้เลขเทวดาก็ เป็นเลขฝันละคัดเลือกคัดเลือกเอามักตัวใดให้ซื้อเอา
ครับ
มักตัวใดให้ซื้อเอาว่ามักตัวนี้แหละก็ซื้อเจ้าของมัก อย่าจะซื้อผู้อื่นมักซื้อเจ้าของมัก
ครับ
อืม
เอฟ ซี ถามนะครับปู่ระหว่างเลขเทวดากับเลขขันน้ำมนต์อันไหนแม่นกว่ากันครับปู่ครับหรือว่าเท่าๆกัน
เลข ส่วนมากจะเป็นเลขขันน้ำมนต์
โอ้
ส่วนมากจะเป็นเลขขันน้ำมนต์นี่สิเข้าสถิติสูงสุดเก้างวด เก้างวดต่อกันเลย
เก้างวดต่อกันเลย
แล้วก็แล้วก็เว้นเว้นงวดต่องวดแต่ส่วนมากก็จะเป็นทุกงวด ส่วนมากก็จะเข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดเลย
เข้าทุกงวดเลย
อืมเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขนะครับเลขเทวดาเลขเทวดาก็เหมือนเป็นเลขนิมิตนะปู่เนาะ
เป็นเลขนิมิตเป็นเลขฝัน
ครับ เป็นเลขนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับคือวันนี้ฝันได้ตัวนี้ก็จดไว้อย่างนี้แหละครับปู่
อืม จดไว้จดไว้เออ
อืมก็ ฝันแต่ละคืนก็ไม่เหมือนกันนะปู่เนาะ
เออ ฝันแต่ละคืนบ่คือกันฝันเป็นต่างๆหน้าหน้า
ครับ อืมเป็นนิมิตฝันนะครับ
อืม
แต่ที่ปู่มั่นใจคือเลขขันน้ำมนต์นะปู่
เลขขันน้ำมนต์ส่วนมากที่เป็นเลขขันน้ำมนต์จะเข้า จะเข้ากันมากมากกว่า
ครับ
เขาเอาไปลงกับเขา เอาเอาลงกับเอาลงสนอก
ครับผมก็คือเลขขันน้ำมนต์ปู่นี่เป็นลงหลายที่นะปู่เนาะ
ลงหลายที่อยู่
โอ้ครับผมแสดงว่าแม่นนะปู่เนาะเก้างวดนะครับ
เก้างวดเก้างวด
เก้างวดติดนะครับผม
อืม
ส่วนเลขนิมิตฝันนี่คือหกงวด
หกงวดสถิติหกงวด
ครับ หกงวดนะครับ
เลขเทวดา แต่เมื่อกี้เราบอกแล้วเด้อเลขขันน้ำมนต์เด้อ อืมแล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่ชอบ
ครับ
ผู้ใดชอบกันตามนั่น
ใดมากตัวใดก็จับคู่ลองเบิ่งเนาะค่ะพระอาจารย์
เออผู้ใดมักตัวใดก็จับคู่ลองเบิ่งยะสว่าผู้มักตัวใดยะสว่ายะสถามจังซี่ให้ว่าเจ้าของมักเอาโลดวันเถาไป
เพราะว่า ต้องเอา
ครับผม
เออ
ตามตัวเองเนาะค่ะ
ต้องเอาตามตัวเองถ้าตัวเองชอบตัวไหนก็ซื้อเออเลขก็มีเข้ามีหลุดบ้างมันธรรมดาเพราะว่าเฮาว่ามันกองสลาก
เนียนอยู่ครับปู่
เฮาเป็นคนบอกเฮาเป็นคน ชี้แนวทาง
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นขันน้ำมนต์นะครับเนาะ
เออ
นะครับขันน้ำมนต์นะครับ
ต้องแจ้งก่อนว่า เลขขันน้ำมนต์ครั้งที่แล้วเนี่ยโอปอ มามาจับก็อีกคู่หนึ่ง
ใช่ครับปู่ครับ
เออ วันนี้ก็อีกคู่หนึ่งแต่ว่ามันอยู่ในตัวนี้แหละ
ใช่
มันอยู่ในตัวเดียวกันเจ้าหันหน้าหันหลังใส่กันมันกับตัวเดียวกัน
หมุนเอาอยู่ใน
คือ คือคือจะจับให้ เอฟ ซี ได้เห็นชัดเจนนะครับผมแต่อยู่ในนี้แหละครับเลขปู่เนาะ
เออ อืม
ว่าบางบางคนเขาเขาก็ว่าบางทีตัวเลขมันมันเป็นเว้นช่วงกันอย่างเงี้ยครับปู่ตัวหนึ่งเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าถูกตัวไหนอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็จับมาให้ว่าเออตัวนี้นะใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยครับ
อืม หัวพัดลม
อันนี้ก็เป็นเลขเทวดานะครับ
นี่เลขเทวดานะคะ เลขเทวดานี่คือเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
เลขความฝันเลขนิมิต อันนี้วิ่งหกกับเจ็ดนะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำมนต์ของวัดเด้อนี่เด้อ
สี่ขวด
สี่ขวดแล้วก็เก้า
ร้อยเก้าเก้า
เออพร้อมกับวัตถุมงคลฝ่ายผูกฝ่ายผูกแขนน้ำแน่
อ๋อ
เป็นหลวงปู่ทวดแน่
ครับ
ใครสนใจก็โทรมาเบอร์พระอาจารย์เลยนะคะ
เอาเอาเอาขวดได้
ฟรีค่าส่ง
ฟรีค่าส่ง
อ่านี่นะคะ น้ำพระพุทธมนต์นะคะวัดศรีทรงธรรมนะคะ อ๋อมีเบอร์โทรด้วยนะคะนี่สามารถโทรนะคะโทร
มีเบอร์โทรด้วย
ติดต่อทางพระอาจารย์โดยตรงเลยนะคะ
จะ อย่างเช่นว่าคนค้าขายสามารถเอาไปพรม
ไปพรมสิ่งของค้าขายได้เออ
ได้ นะครับ
มีคำอธิษฐานให้
โอ้
ก่อนที่จะอาบก่อนที่จะทำมีคำอธิษฐานให้ด้วย
ครับผม นี่นะครับขันน้ำมนต์นะครับเนาะ ใครอยาก
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหกสี่ กับศูนย์หกสี่
แมน
เจ็ด
อันนี้
หกสี่ กับศูนย์หกสี่
แล้วก็ศูนย์ หกสี่ อันนี้เลขขันอ่างน้ำมนต์นะคะเลขอ่างน้ำมนต์เนาะ
สองตัวถ้าถ้าสองตัวชอบ สองตัวชอบเนี่ยชอบหกสี่กับ หกสี่กับ นี่หกสี่เจ็ดสี่เหรอคันมัก
หกสี่เจ็ดสี่ห้กสองพระอาจารย์
โอ
อืม
ว่าที่แรกมันว่าค่ะ
อะไรตอนนั้นก็หกสองเท่านั้นจ้ะ
ครับ
หก สองแล้วก็เจ็ดสี่อันนี้คือ
ที่ เลขที่พระอาจารย์ชอบ
ที่พระอาจารย์ชอบ
อืม
แต่ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ไปจับเอาได้หรือว่าจะชอบกับพระอาจารย์ก็ได้
ครับผม
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นกับบรูว่ามันสิออกสิถูกบ่เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าในอ่างน้ำมนต์ถ้าใครที่ โชคดีเห็นแล้ว
ครับ
จับคู่นะเข้า มาจากงวดติดแล้วค่ะค่ะพระอาจารย์
ว่างวดงวดที่สามนี่จะเข้างวดสี่
ครับ
เออนี่จะเข้างวดสี่
จะเป็นงวดที่สี่
แมน
แต่สมัยก่อนคือเก้างวดเลย
เออเก้างวดเลยเก้างวดต่อรวด
ต่อรวดเลยโอ
อืม
ก็
้
เราก็ได้มาถ่ายทำอยู่เนาะ
เออ
ครับผม
แต่ว่าช่วงหลังเราก็ไม่ได้มา
ครับ
ก็มาบ้างแล้วก็พัก
ไปเที่ยวสงกรานต์
อืม
บ้าง
ไปเที่ยวสงกรานต์
มาบ้างพักบ้าง
อากาศมันร้อนด้วย
<laughs>
ใช่ครับ
อันนี้คือจับจับให้เนาะ ไม่ไม่ใช่ว่าจับให้เป็นเลขชอบ
เลขชอบของพระอาจารย์นะครับ
ของพระอาจารย์กับแอดมินนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะ ออกมาหรือเปล่าคันเป็นโชคดี เนาะมันก็จะเป๊ะเลย
ภายในห้าตัวนี้นะครับเนาะ
ภายในห้าตัวนี้
ครับ
อาจจะเป็นเจ็ดเก้าสี่ก็ได้นะคะหรือว่าศูนย์เก้าสี่ หกสี่เก้าสี่ หกสองเก้าสองก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าให้ระวังที่สุดคือเลขหกกับเลขเก้า
ครับ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์นะปู่เนาะ
อันน้ำมนต์
แต่ว่าถ้าดูดีๆมันก็จะเป็นตัวเลขที่ตรงกันกับเลขเทวดา
เอาพวกเพื่อนบ้าน
แม่ดวงเอา
เอา
แม่ดวงเอาแม่ดวงมารับไปจุดเด้อแม่ดวง แม่ดวงเพิ่นสิขอเพื่อนบ้านนะสั่น
เอาผ้านนั้นมา เอาผ้านผูกมาให้แม่ดวงเดี๋ยวแต่ว่าสิเขียนเพื่อนบ้านให้